สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอนำท่านมารู้จักกับแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี Good Labour Practice หรือที่เรียกกันว่า GLP กันค่ะ แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีมีที่มาจากการที่กระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกา ระบุว่าสินค้ากุ้งของไทย อยู่ในรายการสินค้าที่มีการใช้แรงงานเด็ก แรงงานบังคับ ในการนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกระทรวงแรงงาน กรมประมง และภาคเอกชนในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารทะเล จึงได้ริเริ่มร่วมมือกันพัฒนาแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี เพื่อใช้ในการปรับปรุงสภาพการจ้างสภาพการทำงานให้สอดคล้องกับกฎหมาย โดยได้รับความร่วมมือสนับสนุนทางวิชาการจากองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีมีทั้งหมด 4 ฉบับได้แก่ แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีในอุตสาหกรรมทะเลของไทย แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มและสถานที่ฟักไข่สัตว์ปีกประเทศไทย แนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับสถานประกอบกิจการทั่วไป และแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีสำหรับฟาร์มเพาะเลี้ยงกุ้งในประเทศไทย ทั้ง 4 ฉบับนี้มุ่งเน้นการยกระดับคุณภาพชีวิต การป้องกันการละเมิดสิทธิแรงงาน และการแก้ไขปัญหาการใช้แรงงานเด็ก การใช้แรงงานบังคับ การเลือกปฏิบัติ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน หลักการสำคัญของ GLP คือหลัก 4 ไม่ 6 มีได้แก่ หลัก 4 ไม่คือ 1. ไม่มีการใช้แรงงานเด็ก 2. ไม่มีการใช้แรงงานบังคับ 3. ไม่มีการเลือกปฏิบัติ 4. ไม่มีการค้ามนุษย์ หลัก 6 มีคือ 1. มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงาน 2. มีเสรีภาพในการสมาคม 3. มีโอกาสแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับนายจ้าง 4. มีสภาพแวดล้อมการทำงานที่ปลอดภัย 5. มีการจัดการสุขอนามัยและของเสีย 6. มีสวัสดิการที่เหมาะสม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานขับเคลื่อนนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีเพื่อเป็นแบบอย่างแก่นิคมอุตสาหกรรมและสถานประกอบกิจการอื่นๆ ในด้านการดำเนินธุรกิจอย่างมีจริยธรรม ซึ่งเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมาได้มีการเปิดตัวสวนนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีที่จังหวัดปทุมธานี และในปี 64 มีแผนจัดงานนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบอีกจำนวน 5 แห่ง ในเขตพื้นที่ 5 จังหวัดได้แก่ จังหวัดชลบุรี นครราชสีมา พระนครศรีอยุธยา สงขลา และสระบุรี ในนามสำนักพัฒนามาตรฐานแรงงาน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ขอเชิญชวนสถานประกอบกิจการนำแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีไปใช้ในการบริหารจัดการแรงงานในสถานประกอบกิจการ อย่างมีจริยธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศไทยในสายตาประชาคมโลกกันนะคะ
กสร. คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน